สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจคลังความรู้หากินกับกราฟนะคะสำหรับนักเทรดมือใหม่หรือมือเก่าที่อยากได้ความรู้ดีๆวันนี้เรามีความรู้มาแจกฟรีกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง Trend Reversal การกลับตัวของแนวโน้มราคากันนะคะ Trend Reversal หรือการกลับตัวของแนวโน้มราคา จริงๆแล้วการกลับตัวมีหลายแนวทางมาก เช่น ทฤษฎีดาว เป็นการยกตัวอย่างในโพสต์นี้ เริ่มจากพื้นฐานที่เข้าใจกันง่ายๆเลยนะคะ การกลับตัวของราคามีหลากหลายแบบ ในตัวอย่างนี้จะใช้ Breakout และอีกรูปแบบคือ Divergence ที่นิยมใช้กัน สามารถดูจากเส้นประกอบหรือจากภาพด้านล่างได้เลยนะคะ ตัวอย่างการกลับตัวของแนวโน้มขาลงเป็นขาขึ้น จุดการกลับตัวของแนวโน้มขาลง หนึ่ง กราฟราคา Breakout ทะลุเส้น trend line สอง กราฟราคาได้ขึ้นไปทำ new high หรือจุดสูงสุดที่เรียกว่า Higher High สาม กราฟราคาลดลงทำ low ที่สูงกว่า low เก่า และทำ Higher Low สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างการกลับตัวของแนวโน้มขาลงเป็นขาขึ้น จุดกลับตัวของแนวโน้มขาขึ้น หนึ่ง กราฟราคาได้ breakout ทะลุลงเส้น trend line สอง กราฟทำ new low หรือจุดต่ำสุดใหม่ที่เรียกว่า lower low สาม กราฟราคาได้ลดตัวขึ้นเพื่อทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงเรียกว่า lower high สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จุดสังเกตก่อนที่กราฟจะมีโอกาสกลับตัว ในกรณีนี้กราฟยังเป็นเทรนขาลงอยู่ จุดที่หนึ่ง กราฟไม่สามารถทำ low ใหม่ต่ำกว่า low เก่าได้ จากข้อสังเกตนี้สามารถวิเคราะห์ว่ากราฟมีโอกาสกลับตัวสูงขึ้น ในอนาคต และรอราคาขึ้นทำ high ที่สูงกว่า high เก่า สามารถดูภาพประกอบตัวอย่างได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่สอง จุดเข้าเทรดที่สามารถเทรดได้ จุดที่ราคากลับลงมา test หรือทำ pullback ที่เส้น trend line และจุดที่สองคือจังหวะ breakout หรือ Higher High สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จุดสังเกตในเคสนี้คือ กราฟไม่สามารถทำ Higher High เหนือกว่า หนึ่งแปดสาม จุดแปดสามศูนย์ ได้ ดังนั้นเรามองเห็นโอกาสในการกลับตัว และต่อไปคือการรอให้กราฟเสียโครงสร้าง เช่นการ breakout trend line ลงเพื่อทำ lower low สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จุดสังเกตของการเปลี่ยนเทรนด์ก่อนหน้าคือ กราฟก่อนหน้านี้เคลื่อนตามแนวโน้มขาลง และกราฟได้ breakout trend line ขึ้นมาเป็นทำ higher high แสดงว่ามีโอกาสในการกลับไปสู่เทรนด์ขาขึ้น ต่อไปจะรอดูว่ากราฟจะทำ higher low หรือไม่ หากกราฟลงมาต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งแปดสาม จะเป็นสัญญาณว่ากราฟอาจจะลงต่อ และไม่สามารถทำ higher low ได้ สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ ย่อตัวลงมาแล้วทำ higher low จะเป็นโอกาสในการขึ้นต่อสำหรับการเข้าออเดอร์ได้คือกราฟขึ้นไปทำ higher high และลดลงมาชน trend line สามารถพิจารณา buy ได้ กราฟลงมาชน trend line ก็สามารถพิจารณา buy ได้ สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง จุดสังเกตของการเปลี่ยน trend line ในเคสนี้ คือกราฟมีลักษณะ sideway ที่ทำ high และ low ที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งสร้างโอกาสให้กราฟมีความเป็นไปได้ที่จะกลับตัวสูงขึ้น การพักตัวแบบนี้อาจแสดงถึงการพักตัวเพื่อไปต่อ หรือกลับตัวก็ได้ สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่สอง จังหวะเข้าออเดอร์ในกรณีนี้ เราสามารถเข้าออเดอร์ในจังหวะ breakout ได้เลย สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างของการกลับตัวหรือ Divergence สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างการเทรดจุดกลับตัวแบบ Divergence สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ
ได้ความรู้ดีๆกันไปแล้ว ก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม หากินกับกราฟเทรดทอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวนักเทรดกันนะคะ